สวัสดีครับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ เจาะลึก วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2558 ตัวแรกนะครับเป็นตัว LPN นะครับก็ เท่าที่เราไปลองเช็คยอดจองดูนะครับยอดจองสะสมยังคงต่ำนะครับเมื่อเทียบกับเป้าทางบริษัทยังไม่เร่งเปิดโครงการใหม่มากนักนะครับในครึ่งปีแรกนะครับเปิดแค่3โครงการจากแผนที่จะเปิดโครงการใหม่11โครงการโครงการใหม่ที่เปิดไปแล้วนะครับก็มี3โครงการนะครับมูลค่า 4,900 ล้านมีอัตราการจองค่อนข้างต่ำนะครับ 44% ภาพรวมยอดจองนะครับครึ่งปีแรกจบที่ 9,000 ล้านเป็นแค่ 45% ของเป้าส่วนที่เหลืออาจจะต้องไปรอลุ้นนะครับจากการเปิดโครงการใหม่อีก8โครงการนะครับมูลค่า 1,500 ล้านนะครับ ในแง่ของ backlog นะครับตอนนี้มีรอโอน Q2 Q4 ประมาณ 13,000 เมื่อรวมกับยอดโอน ใน quarter 1อีก 2,000 ล้านปัจจุบันนี้ มีรายได้ในมือนะครับ 1,500 15,200 ล้านนะครับซึ่งคิดเป็น 95% ของเป้าที่เรามองไว้ที่ 16,000 ล้านซึ่งจะเติบโต 33% ปีนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่า ตลาดคอนโดปีนี้ค่อนข้างซบเซาอาจจะต้องใช้การส่งเสริมการขายเพื่อผลักดันยอดขายอาจจะมีการลดราคาบ้างมาร์จิ้นปีนี้อาจจะลดลงต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับแต่ว่ายอดโอนที่เติบโตมากทำให้กำไรปีนี้เติบโต 29% สำหรับ backlog ที่โอนปีหน้า 10,000 ล้านนะครับก็ค่อนข้างไม่น้อยนะครับทำให้บริษัทจะต้องเร่งยอดขายนะครับก็คงต้องไปดูโครงการใหม่ที่จะเปิดตัวปีนี้8โครงการว่าจะมียอดขายไปรอเป็น backlog ปีหน้าได้ขนาดไหนนะครับในเบื้องต้นนั้นก็ยังหวังว่ายอดโอนปีหน้ายังเติบโตได้ 17% กำไรเติบโตได้ 17% เท่าเทียมกันนะครับ growth ปีหน้ายังไม่แน่นอนนะครับแต่ว่าการราคาหุ้นปัจจุบันซื้อขายเนี่ยเริ่มเข้าใกล้ PE เฉลี่ยในอดีตนะครับเลยปรับลดคำแนะนำจากซื้อเป็นถือนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 19.50 บาท สำหรับวันนี้นะครับมีตัว ไลมอนแลนด์วอลเลนตัวที่4นะครับจะเข้าซื้อขายอันนี้เป็นการจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมในอัตราส่วน4หุ้นเดิมได้1ใบสำคัญแสดงสิทธิ์เมื่อวันที่5มิถุนายนนะครับ2558จำนวน893ล้านหน่วยอัตราใช้สิทธิ์นั้น1ต่อ1ที่บาท97สตางค์นะครับสามารถใช้สิทธิ์ได้ทุกสิ้นไตรมาสโดยกำหนดวันใช้สิทธิ์ครั้งแรกวันที่30กันยายน58วันใช้สิทธิ์วันสุดท้าย14มิถุนายน2561 Intrinsic Value นั้นไม่มีมูลค่านะครับเนื่องจากราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่197บาทราคาตลาดปัจจุบัน159บาทจึงไม่มีมูลค่า ถ้าเราคำนวณตาม มูลค่าตามทฤษฎีตาม Black-Scholes นะครับโดยใช้ volatility ที่ 30% 40% และ 50% โดยมี risk free rate อยู่ที่บาท 1.80% dividend yield 0% เราจะได้ Black-Scholes ราคาตามทฤษฎีอ้างอิงตามราคาปิดล่าสุดที่บาท 59 สตางค์ที่ 23 สตางค์ 34 สตางค์และ 45 สตางค์ตามลำดับนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านในวันนี้โชคดีในการลงทุนครับ